เรื่องอันตรายเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับสาวไทยที่แต่งงานไปอยู่ต่างประเทศนะคะสำหรับบางคนนะคะ บางคนพอแต่งงานไปอยู่ต่างประเทศไม่มีอะไรทำนะคะ ก็เหงานะคะ อยู่บ้านเฉยๆก็เริ่มยังไงล่ะเขาเรียกเริ่มบ่นนะคะ รอเวลาที่สามีจะเลิกงานกลับมาหาตัวเองนะคะ รอเวลาที่จะทำกับข้าวให้สามีกิน รอเวลาวันหยุดสามีให้สามีพาไปเที่ยวนู่นนี่นั่น แรกๆมันก็โอเคนะคะ แต่พออยู่กันนานไปเข้านานไปเข้านะคะ ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะด้วยความที่เหมือนช่วงโปรโมชั่นหมดแล้วป้าแก้วไม่ได้เหมารวมทุกคนนะคะ ผู้หญิงบางคนออกไปทำงานนอกบ้านนะคะ บางที่นะคะ อยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีคาสิโนแบบเสรีนะคะ เปิดทุกที่นะคะสามารถเข้าไปเล่นได้แบบอิสระนะคะ นางสาวเอนะคะ น้องเอเนี่ยแต่งงานมาอยู่ประเทศอังกฤษนะคะ เสร็จแล้ว เธอก็ทำงานเป็นแม่บ้าน แล้วทีนี้โรงแรมหรือว่าที่พักของเธอเนี่ย มันจะอยู่ใกล้คาสิโนนะคะ อยู่บริเวณ area เดียวกันนะคะ แล้วทีนี้แรกๆเธอก็ไม่สนใจเพราะว่าเล่นไม่เป็นนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านเราเนาะมันไม่มีแบบนี้นอกจากเล่นนับเลขกันอยู่ในบ้าน <laughs> เสียคนนะคะทีนี้เพื่อนก็เลยพาเข้านะคะ แรกๆก็เออนะคะทีละนิดทีละหน่อย ก็เออทีนี้พอยิ่งเล่นมันยิ่งได้ไงฮะทีนี้พอได้ปุ๊บก็เอาละเพื่อนไม่ต้องพาไปหลังๆกูไปเองนะคะพอไปเองก็เล่นก็เพลินทีนี้แรกๆโอ้ยช่วงแรกๆนะได้เงินได้มากกว่าเสียว่างั้นเถอะไอ้เสียไปก็เสียบ้างแต่ว่ามากได้อะมันได้คืนมาเยอะนะคะ ได้คืนมาเยอะมากเธอก็อุ้ยนะคะ วันๆไม่ทำอะไรก็หมกมุ่นนะคะหมกมุ่นอยู่กันไปทำงานให้รีบเลิกงานไวๆจะได้มาตรงนี้ให้รีบถึงวันหยุดไวจะได้มาคลุกอยู่แบบนี้ทั้งวันทั้งคืนนะคะ ลูกผัวก็ไม่ได้สนใจอะไรตอนนี้คือไม่สนใจแล้วกูจะมาทางนี้อย่างเดียวนะคะ วันไหนไม่ได้มาเล่นวันไหนไม่ได้มาตรงเนี้ยนะคะ คือมันจะหงุดหงิดมันจะเป็นเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างในชีวิตนะคะ แรกๆสามีไม่รู้นะคะ รู้แต่ว่าเมียไปทำโอไปทำอะไรแบบเนี้ย ทีนี้หลังๆมา เออ ชักเสียเว้ยเฮ้ยเล่นเริ่มไม่ได้แล้วเว้ยเฮ้ยทำไมมือไม่ขึ้นเหมือนเดิม เอ๊ะหรือเป็นอะไรนะ ก็เล่นไปทีนี้เงินเริ่มขาดมือนะคะ เงินเริ่มขาดมือ ก็ โกหกผัวว่าทางบ้านต้องการเงินนู่นนี่นั่นนะคะ แม่เป็นไม่สบายพ่อไม่สบายนะคะ คนนั้นคนนี้เป็นสามีก็โอนเงินให้เธอนะคะ ซึ่งเธอก็เอามาจมอยู่ตรงนี้นะคะ ยิ่งเล่นยิ่งเสียนะคะ เพื่อจะหวังจะคืนทุนให้ได้ ก็ไปหยิบยืมเงินเพื่อนรอบข้างนะคะ ยืมแล้วก็ไม่ได้ใช้เขายิ่งยืม ยืมคนนี้มาใช้คนนี้ใช้คนนี้ยืมก็พัวพันกันอยู่สารวนอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เป็นอยู่อย่างนี้อยู่ปีหนึ่งนะคะ เมื่อยืมทุกคนเวียนครบกันแล้ว เพื่อนก็ไม่ให้ยืมอีก แล้วก็บอกให้เอาเงินมาคืนนะคะ เธอก็ไม่มี ไม่มี ไม่หนีไม่จ่ายนะคะ อยากได้ไปฟ้องเอา เพราะว่ายืมกันมือยืมกันปากเปล่านะคะ เธอบอกแบบนี้ ทีนี้เพื่อนก็เลยรวมตัวกันไปหาสามีเธอที่บ้าน แล้วก็เล่าให้เขาฟังว่าเมียน่ะยืมเงินเขาไปนู่นนี่นั่นนะคะ เยอะแยะมากมาย แล้วคุณรู้ไหมว่าเมียคุณนะคะไปอยู่ที่คาสิโนแทบทุกวันเลย แล้วโดยเฉพาะวันหยุดหล่อนจะไปขลุกอยู่ที่นั่นหล่อนไม่ได้ทำโอทำอะไรหรอกนะบางวันหล่อนก็ขาดงานด้วยซ้ำไปนะพอสามีรู้ก็กลุ้มใจนะ แล้วก็เงินที่ยืมเขามารอบๆตัวเธอเนี่ยมันเยอะมากนะคะเขาก็เลยต้องไปขอยืมเงินไปกู้แบงค์นะคะเพื่อที่จะเอามาใช้หนี้ให้เมียนะคะแล้วก็เมียก็สัญญาว่าฉันไม่กลับไปเล่นอีกฉันจะเปลี่ยนฉันจะปรับปรุงตัวเองฉันจะนู่นนี่นั่นนะคะสามีเลยบอกว่าถ้าคุณยังเป็นอีกเราเลิกกัน แล้วผมจะไม่ยอมใช้หนี้ให้คุณนะคะ แล้วเธอก็ดีอยู่สักพักหนึ่งสัก5-6 เดือนนะคะ เธอก็กลับไปอีกนะคะ กลับไป ทีนี้หนักกว่าเดิมอีกนะไองานอยู่ที่ทำงานเก่าคือไม่มีใครคบแล้วเธอก็ลาออกเธอก็ไปทำงานที่ใหม่นะคะไปทำมันอยู่ในคาสิโนนั่นแหละ <laughs> ซึ่งสามีก็เชื่อนะคะ เชื่อใจเมียเพราะว่าให้โอกาสก็อ่ะอยากไปทำที่นั่นก็ไปนะคะคิดว่าหล่อนจะไม่กลับไปอีกกลับไป เป็นแบบเดิมอีกนะคะ ก็เข้าอีหลอบเดิมคนมันเคยของมันเคยนะคะเธอก็ กลับไปอีกนะคะแล้วหนักกว่าเดิม ยืมเงินทีนี้ยืมเงินนอกระบบด้วยนะคะยืมเงินนอกระบบมันมีเงินนอกระบบนะคะอยู่ที่เนี่ย เป็นพวก เคยเขาเรียกอะไรอ่ะคือถ้าเครดิตคุณไม่ดีคุณก็สามารถมายืมตรงนี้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 ได้แต่ดอกเบี้ยมันจะสูงนะคะ อย่าถามป้าแก้วนะว่าเป็นอะไรป้าแก้วก็ไม่รู้น้องบอกมาแบบเนี้ยนะคะแล้วทีนี้ ก็ถึงข่าวพังนะคะ มีคนโทรศัพท์มาหาเขาที่บ้านบอกว่าเมียคุณเป็นหนี้ฉัน นั่นนี่นู่นนู่นนู่นเท่านั้นเท่านี้นะคะถ้าไม่ใช้ จะมา อะไรเขาก็บอกไปอะนะคะจะฟ้องส่งฟ้องนู่นนี่นั่นพอสามีรู้นะคะเมียเลิกงานมา ก็มาคุยเธอก็บอกว่าเธอขอโทษเธอจะไม่ทำอีกแล้วนะคะ ซึ่งครั้งนี้เขาไม่ให้อภัยนะคะเขาขอหย่านะคะขอหย่ากับเธอนะคะ เธอก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะอ่ะหย่าก็หย่าเนาะเขาบอกว่าลูกต้องอยู่กับเขาเธอก็บอกเอาไปเลยฉันไม่มีปัญญาเลี้ยงหรอกแล้วเธอก็บอกเขาบอกว่า เช่าบ้านให้เธออยู่ได้ไหมเช่าเป็นอพาร์ตเมนต์ให้เธออยู่แล้วก็เดี๋ยวรายเดือนจะเธอจะจ่ายเองนะคะให้เขาเรียกอะไรอะ เงินมัดจำนะคะมัดจำเงินล่วงหน้านะคะ3 เดือนโอเคเขาก็ให้เขาบอกก็ทำเพื่อเธอครั้งสุดท้ายนะคะ หล่อนสามารถที่จะมาหาลูกได้ แต่ ต้องอยู่ในสายตาของเขานะคะเพราะว่าเขากลัวหล่อนทำอะไรบ้าๆนะคะ แล้วในที่สุดชีวิตเธอก็ล้มเหลวทีนี้เธอเลยได้สำนึกนะคะช่วงแรกๆที่หย่ากันนะคะเธอก็ยังไม่เท่าไหร่นะคะเพราะว่ายังอุ้ยฉันเป็นอิสระฉันไม่ต้องเล่นแบบหลบๆซ่อนๆนะคะคือเธอก็ไปเล่นอีกนะคะเธอย้ายไปอยู่อีกเมืองหนึ่งนะคะเมืองที่ เมืองติดชายทะเลเลยนะคะแล้วมันมีคาสิโนทีนี้เธอก็โอยเปรมเลยนะคะ เล่นอยู่ในนั้นแล้วก็หาผู้ชายอยู่ในนั้นนะคะไม่รู้เขาไปหากันยังไงนะคะป้าแก้วก็ไม่รู้เธอก็เปลี่ยนผู้ชายไปเรื่อยนะคะเปลี่ยนฝรั่งคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยเวลาได้คนนี้ก็ไปอยู่คนนี้ได้คนนี้ก็ไปอยู่กับคนนี้นะคะคือเปลี่ยนไม่ถึงปีเธอก็เปลี่ยนอีกไม่ถึงปีเธอก็เปลี่ยนอีกอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เงินก็บางทีก็โทรมาขอ อดีตสามีซึ่งบางทีเขาก็ให้นะคะบางทีเขาก็ไม่ให้ แล้ว มีอยู่ครั้งหนึ่ง นะคะลูกไม่สบาย คือแบบถึงขั้นวิกฤตเลยว่างั้นเถอะมันทำเป็นจุดเปลี่ยนให้จุดเปลี่ยนของเธอให้เธอเปลี่ยนนะคะซึ่งลูกอยากเห็นเธออยากเจอเธอสามีก็เลยติดต่อไปเธอมาเห็นสภาพลูกเธอ สำนึกผิดทันทีนะคะแล้วสาบานกับตัวเองว่าฉันจะไม่กลับไปเป็นแบบนั้นอีกนะคะเธอก็เลย หลังจากที่ลูกหายนะคะเธอตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินนะคะทำตัวเป็นคนดี คือเปลี่ยนเป็นคนละคนไปเลยนะคะชีวิตของเธอก็โอเคขึ้นนะคะตอนนี้มีครอบครัวใหม่นะคะซึ่ง เป็น คนที่มีอายุแล้วล่ะ ทำตัวดีนะคะแล้วก็เริ่มที่จะส่งเสียรับผิดชอบลูกบ้างนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวชีวิตที่เธอนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะบอกอยากให้เป็นประสบการณ์ชีวิตนะคะกับใครอีกหลายๆคนที่ อย่าเผลอเลยอย่าเป็นแบบนี้อย่าคิดว่ามันไม่มีผลกระทบอะไรคิดว่าเอ้ยไปเล่นแบบสนุกสนุกนะคะ ไอ้ความสนุกนี่แหละทุก หลังๆมาทุกข์เลย เขาเรียกอะไร รักสนุกทุกข์ถนัดนะคะ นั่นแหละ วันนี้ป้าแก้วก็เลยหยิบยกเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังเนาะ คิดว่าหลายคนก็คงมีข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้ได้บ้างนะคะ อย่าคิดว่าตัวเองไม่เป็น เมื่อก่อนเธอก็คิดว่าตัวเองจะไม่เป็นนะคะ ฉันไม่เป็นหรอก ฉันก็ได้ยินเรื่องราวแบบนี้มาเยอะแยะมากมายว่าเมียฝรั่งเวลาไปอยู่เมืองนอกก็ไปเข้าตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นหนี้เป็นสินจนได้เลิกกัน ครอบครัวแตกแยกอย่างเงี้ยอย่างนี้ เธอคิดว่าฉันไม่เป็นหรอก ทำไมฉันจะต้องไปเป็นแบบนั้น ทางอโคจรฉันไม่เป็น แต่เธอก็เข้าสู่วังวนนี้จนได้เนาะ ไปแล้วค่ะ